สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
แพนเค้กค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ ก็กดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ จริงๆก็แบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไร แต่สุดท้ายมันก็แบบ มันก็แอบคาดหวังนิดนึงค่ะ แต่ว่าในเมื่อผลมันมาแบบว่าได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องทำอันดับที่เราได้ให้มันดีที่สุดอะค่ะ โดยปกติแล้วทางผู้ใหญ่เขาจะเป็นคนเลือกเซมบัสึใช่ไหมคะ แต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นแฟนคลับที่เลือกเซมบัสึค่ะ เหมือนเราร่วมด้วยช่วยกันผลักดัน member ของที่ที่ตัวเองชอบเนี่ยให้ส่งไปถึงตรงนั้นให้ได้ ก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้เราด้วย
さよならท้องทะเลสีคราม さよならบอกใจไปให้เธอเพียงใด แต่เธอคงไม่รับรู้สักนิดเลยหากเธอยังคงรออย่างเงาเงาดูร้อนแกล้งเราทำไม